เรานมัสการพระสงฆ์ ไม่มีสามเณร เจริญสุขเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคนทั้งหญิงและชาย วันนี้เป็นวันดี <laughs> ดีทุกวันนะ แต่วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาของพระสงฆ์ เข้าพรรษาสำหรับพระสงฆ์
วันนี้วันอาสาฬหะเนาะ
อาสาฬหานะ
ครับ
พรุ่งนี้เข้าพรรษา
พรุ่งนี้ก็พรรษา
โอ้หลวงพ่อจำผิดแล้ว เออกำหนดผิดขออภัย อาสาฬหาบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร กันสำคัญ พูดถึงความ พอดี พูดถึงความพอดีมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตาสัมมาอาชีวาสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาวายามะ มีแปด ถ้าเป็นถนนมีแปดเลน ถนนใหญ่นะซุปเปอร์ไฮเวย์ แต่ไปด้วยกันนะ รถทุกคันเข้าไปแล้วไปด้วยกันแต่มันมีหลายเลนให้หลีกให้หลบ ให้ไป เอ่อ one way one way super one way ภาษาอังกฤษ <laughs> super one way เอ่อซูเปอร์แปลว่าใหญ่ ถนนใหญ่ ไฮเวย์ใหญ่ ทางด่วน <laughs> สติปัฏฐานสี่เป็นทางด่วนนะ แต่มรรคแปดเนี่ยเขาจะโยนไปที่สติปัฏฐานสี่อีกนะสัมมาทิฏฐิสัมมาสติสัมมาสมาธินั่น เขาจะมุ่งไปที่สติปัฏฐานสี่ หลักปฏิบัติ ก็ทำให้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนี่ถูกต้อง เมื่อปฏิบัติแล้วมันถูกต้องก็ถูกไปเรื่อยๆนะหลวงพ่อเทียนว่าถูกแล้วไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าผิดแล้วไม่ถูกนะ มันคนละอย่างกัน เหมือนนักวิทยาศาสตร์เขาว่าล่ะน้ำน้ำใส ในคำว่าขุ่นเป็นเรื่องคนละเรื่องกันกับน้ำคำว่าใส น้ำใส แต่น้ำขุ่นไม่ใช่น้ำ อันนั้นตะกอน คือความสกปรก มันปนอยู่กับน้ำ เมืองไทยเราก็ทำน้ำขุ่นน้ำเหม็นน้ำเน่าให้เป็นน้ำใสได้กินได้เลย <laughs> พระพุทธเจ้าเขาบอกว่าจิตนี้ประภัสสรจิตนี้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ที่สกปรกหรือเศร้าหมองเพราะกิเลสมันจรไปจรมา เหมือนกับน้ำนะมันไม่ขุ่นน้ำไม่ขุ่น น้ำใส ไอ้ที่มันขุ่นไม่ใช่น้ำแล้ว มันขี้โคลน แต่ถ้ากลั่นกรองออกมาดีๆมันเป็นน้ำใสกินได้เลย น้ำเน่าน้ำเหม็นที่ในคลอง ทำด้วยกรรมวิธีกลั่นกรองให้เป็นน้ำใสกินเลย กินได้เลย เป็นอย่างนั้น ที่พวกเราปฏิบัติธรรมที่สวดมนต์เมื่อกี้นี้ก็เหมือนกันนะ สัพพปาปัสสะกลานัง ทั้งสามทั้งสี่ทั้งหก มีอยู่หกข้อใช่ไหม ไม่ทำบาปทั้งปวงทำแต่กุศลทำแต่ ทำจิตทำใจให้บริสุทธิ์นะไม่กล่าวร้ายป้ายสีไม่ อะไรต่ออะไรนะ ยินดีในที่สงบสงัด ทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ขาวรอบ ก็ว่าไปถึงหกข้อ พระพุทธเจ้านี่ความจำดีนะ อานนท์เขาจำดี พันกษัตริย์เนี่ย กษัตริย์เขามีเลือดกรุ๊ปพิเศษ เลือดกษัตริย์ขัตติยราช ขัตติยกษัตริย์ แต่เลือดเทวทัตนะเลือดอันธพาลนะ กษัตริย์อันธพาลนะเทวทัตอ่ะหาเรื่องชอบมีเรื่อง เกเรเกตุง กษัตริย์เทวทัต เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเราก็รู้ความจริง ทำไมพระพุทธเจ้าถึงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเรื่อง ความพอดีความไม่เคร่ง เกินไป ไม่หย่อนยานเกินไปเพราะ พวกพราหมณ์ทั้งหลายพวกนักบวชทั้งหลายชอบเคร่ง เคร่งจนคลั่งฮะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามาอยู่กับพระพุทธเจ้าและพระสมณะ พระไอ สิทธัตถะชื่อแรกชื่อสิทธัตถะนะ ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้านะสิทธัตถะ ก็มาอยู่กับสิทธัตถะก็อยากให้สิทธัตถะเคร่ง ไม่กินข้าวกินปลาอด ตาหลับขับตานอน ทรมานร่างกายว่าร่างกายเป็นกิเลส กิเลสอยู่ที่ร่างกาย ก็ทรมานร่างกายทรมานกิเลส ให้กิเลสมันหด ให้กิเลสมันลดร่วง ก็เลยไม่ได้ตรัสรู้ จนกระทั่งว่ามากินข้าวกินปลา กินข้าวทานอาหาร ที่นางสุชาดาไปให้นั่นนะ ก็เลยมีกำลังวังชาขึ้นมาก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิบำเพ็ญวิปัสสนาได้ ปัญจวัคคีย์หนีแล้วนะตอนนั้นนะ หนีไปแล้วว่าสมณะสิทธัตถะนี่ไม่ตรัสรู้แน่นอน ไม่ตรัสรู้หรอกไม่ทรมานร่างกาย กินข้าวกินปลาอยู่นี่ไม่เอา ไม่ อุปถากแล้วหนี ก็หนีไปกับพระพุทธเจ้าแล้วนั่งสมาธิอยู่คนเดียวดิ <laughs> เออ สิทธัตถะก็นั่งสมาธิอยู่คนเดียวก็สบายดีบัดนี้ไม่มีใครรบกวน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไม่อยู่แล้วนี่ ก็เลยสมาธิ ก็เลยตรัสรู้ในวันนั้นน่ะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ดี ท่านก็เลยแสดงความไม่ไม่ ไม่เคร่งไม่ตึงไม่ หย่อนไม่ยานเกินไปเอาพอดีพอดีแค่นี้แหละ ถึงทาง เป็นทางตรัสรู้ ก็เลยได้ความรู้ได้ความ รู้แจ้งรู้จริง ก็เลยไปบอกปัญจวัคคีย์ใช่ไหมปัญจวัคคีย์ก็ยอมรับ เออดีดี ยอมรับ ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมได้เป็นอรหันต์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันหลายแบบหลายวิธี พระพุทธเจ้าแสดงธรรมก็หลายที่หลายแห่งนะ ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าชอบแสดงธรรมอนุบุพพิกถาห้าและอริยสัจสี่นะ กันที่ยอดนิยมสมัยนั้น อริยสัจ เพราะฉะนั้นการสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยก็สอนไปตามเหตุการณ์นะ อย่างอย่าง สดินสดินพันสามเนี่ยเขาบูชาไฟพระพุทธเจ้าก็บูชาพระพุทธเจ้าก็แสดงเรื่องความร้อนที่สุด คือไฟกิเลสอย่างเนี้ย ท่านจะเอาน้ำยอกน้ำบ่งอ่ะ ตอนนั้นเอง เพื่อจะแก้ทิฏฐิพวกนั้นเอง แล้วไปที่อื่นไม่เห็นพูดเลย <laughs> ก็พูดเรื่องอื่นไปสิเห็นไหม เออพูดหลายแห่งหลายที่ก็พูดแต่ละที่แต่ละแห่งตามเหตุการณ์เท่านั้นเอง เพียงแต่ทบทวน ทบทวนได้ แต่ต้นหรือปฐมอย่างกาลามสูตรอย่างนี้ทำไมต้องพูดกาลามสูตร <laughs> ก็พวกพวกนั้นมันมีศาสดาหลายท่านหลายองค์มาแสดง แล้วมาบอกเขา ว่าเราถูกต้องที่สุดองค์อื่นผิดนะ ที่สอนอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ดีไม่ถูกเนี่ยเขาก็ไป อีกองค์หลังมาก็บอกว่าสันนี่ถูกกว่า องค์นั้นไม่เข้าท่าเลย ในที่สุดไม่รู้จะฟังใครไม่รู้จะเชื่ออะไร <laughs> มันหลาย ทิฏฐิหลายทัศนะใช่ไหมล่ะ เมื่อพระพุทธเจ้ามาเขาก็ถามดิ พระองค์จะสำคัญยังยังไงอ่ะ พวกข้าพระองค์มันงงไปหมดแล้วนี่ งง ไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วจะเอายังไงดีท่านว่างั้นนะพระเจ้าก็โอ้สมควรสมควรพวกท่านต้อง สับสนแน่นอน หลายศาสดาหลายองค์หลายท่านหลายเรื่องหลายราวเนี่ย พระเจ้าเลยแสดงเรื่อง อย่าเพิ่งเชื่อ ว่าได้ยินได้ฟังอย่าเพิ่งเชื่อว่าคนนี้ศาสดาของเราอย่าเพิ่งเชื่อว่าเรื่องนี้เล่ากันมานาน โบราณกาลอย่าเพิ่งเชื่อว่ามีในตำรับตำราก็ว่ากันไปเก้า สิบข้อใช่ไหม กาลามสูตรนะ แล้วจะเชื่อยังไงอ่ะ พระพุทธเจ้าเลยยกตัวอย่างขึ้นมา ความโกรธความโลภความหลงนี่ดีไหม มีคุณมีประโยชน์ไหม ทุกคนก็ตอบไม่ดีอ่ะ ยิ่งโกรธยิ่งทุกข์ ไม่มีคุณเลยมีแต่โทษ ควรสะสมไหมไม่ควรสะสม ควรยกเลิก แล้วพวกคุณเชื่อใครล่ะนะ ก็เชื่อเหตุเชื่อผลใช่ไหม ความโกรธไม่ดีเด็กก็รู้ว่าไม่ดีแน่นอนนะ นักปราชญ์สรรเสริญไหมไม่ตีเตียน พระพุทธเจ้าไล่ไปไล่ไปไล่ไปก็ จนกระทั่งว่านรกสวรรค์นะ ทุกคนต้องการอยากมีความสุขใช่ไหมอยากได้สวรรค์นี่โอ้ดี สวรรค์น่ะ เดี๋ยวนี้หรือชาติหน้า ชาติหน้านู่นน่ะ พระเจ้าเลยถามว่าถ้าชาติหน้าไม่มีล่ะ ถ้าสวรรค์ชาติหน้าไม่มีนะ พวกคุณจะไปที่ไหนล่ะก็ไม่ไปไหนล่ะอยู่นี่แหละ อยู่ในโลกนี่แหละ แต่ไม่ทุกข์มีแต่ความสุขอย่างนี้ก็ดีนี่ ถ้าไม่มีชาติหน้าไม่มีก็ไม่ต้องไปสิ ถ้ามีล่ะยิ่งดีสิ ชาตินี้เราก็มีความสุข มีศีลมีธรรมอ่ะชาติหน้ามีแล้วก็ไปก็ยิ่งดีเลยสองต่อแล้ว หมายน้ำบ่อหน้าแล้ว แต่มันมีจริงๆน้ำข้างหน้า ถ้าน้ำข้างหน้าไม่มีล่ะไม่ต้องกินละน้ำเรามีอยู่แล้วนี่ ในกระบอกที่เรามีอยู่แล้วนี่ก็ยิ่งดีเข้าไปอีกเห็นไหม มันมีเดี๋ยวนี้ก็มีเดี๋ยวข้างหน้ามันก็มีถ้าไม่มีก็ช่างหัวมัน ปัจจุบันเราไม่ไม่ทุกข์อ่ะ มันก็สุขแล้วนี่ สวรรค์บ้านเราแล้วสมมติ มันก็เลยหายห่วงอ่ะ เป็นอย่างนั้นนะในความเชื่อ หลักแห่งความเชื่อในกาลามสูตร ไม่ใช่มีสิบข้อเท่านั้นมันไปอีกตั้งหลายข้อหลาย หลายหน้าหลายกระดาษอ่ะ คำอธิบายของพระพุทธเจ้าในกาลามสูตรพวกเราไม่เห็นแต่สิบข้อเลยเอ๊ะ พวกฝรั่งงงเอ๊ะทำไมไม่ให้เชื่อวะ ครูบาอาจารย์ก็ไม่ให้เชื่อตำรับตำราก็ไม่ให้เชื่อ แล้วเราจะเชื่อใครกันเนี่ยมันจบแค่นั้นมันอธิบายไปอีกไม่มี มันหางด้วนเลย มันหางด้วนอ่ะ แต่พระพุทธเจ้าสอนไปไกลเป็นชั่วโมงชั่วโมงสองสามชั่วโมงใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าสิบข้อในจบนะหลายชั่วโมงเทศอยู่นั่นน่ะ พวกเรามางงเลยเอ๊ะทำไมต้องตัดทิ้งมา เหมือนมหาดิเรกแกตัดสวรรค์หกชั้นออกเลยสวดธรรมจักร แกตัดออกเลย กล้าหาญมากเลยมหาดิเรก เราสวดธรรมจักรไว้ตอนสวรรค์นะจาตุมหาราชิกานังเดวานังสัทธังสุตวะเป็นต้นไปแกตัดออกเลยไม่ต้องไปสวดแล้วพวกเนี้ย กล้าหาญมาก ตัดทิ้งเลย เป็นอย่างนั้นไป เพราะฉะนั้นเรื่องกาลามสูตรเรื่องสูตรไหนก็ตาม เป็นเรื่องพระพุทธเจ้าแสดงเฉพาะการเฉพาะกิจ เฉพาะเรื่องนั้นเรื่องนั้นน่ะนะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมถ้าเราไม่เข้าใจความจริงมันก็จะ ไม่รู้จะเชื่อยังไงนะ ไม่รู้จะเอายังไง มีหนังสือตำราเล่มหนึ่ง เราก็ชอบอ่านชอบเรียน เขาบอกว่าการปฏิบัติธรรมก็ดี การใช้ชีวิตประจำวันก็ดีคุณต้องหาคำตอบจากคุณเองว่าคุณเชื่ออะไร ให้พบ คุณเชื่ออะไร ศรัทธานั่นคุณศรัทธาอะไร ศรัทธาพระเจ้าเหรอ ศรัทธาธรรมะเหรอ ศรัทธาหลวงพ่อเทียนเหรอ ศรัทธาอะไร น่ารักนะ เมื่อเราปฏิบัติเราก็เห็นเนี่ยโอ้เราศรัทธาพระพุทธเจ้า เหรอพระพุทธเจ้าอยู่ไหนล่ะคืออะไรอ่ะ วันหนึ่งหลวงพ่อเทียนพูดดีคุณดา หลวงพ่อนี่ เชื่อพุทธศาสนานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครจะเอาขนมมาอ่อยมาล่อเขาไม่เอา พูดน่ารักหลวงพ่อเทียน มันเชื่อมั่นแล้ว มอบหมด เชื่อหมดแล้ว ใครจะละอย่างอื่นมาล่อมาหลอกเขาไม่เอาไม่ไป น่ารัก เพราะฉะนั้นมันเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ มันก็จบในตัวมันแล้วนะ ไม่ต้องไปหาถามใครแล้วพระเจ้ามีจริงไหมตรัสรู้อะไรไม่ต้องไปถามแล้ว เห็นความเชื่อตัวเองเห็นความ จริง ที่เราหานั่นนะ เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตอนตอนก่อนตรัสรู้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เชื่อว่าความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีจริง มันต้องมี เราอยู่ไหนกำลังหาอยู่ หาไปหามาก็เจอที่ เออในกายกว้างศอกยาววาหนาคืบมีสัญญามีใจนี่แหละมี สัจธรรมตัวนั้นน่ะ หรือว่านิพพานก็ได้นะ เราเชื่อไหมเชื่อสิ นิพพานนะปนมัง สุขัง เพราะฉะนั้นหาความเชื่อตัวเองให้เจอ วันหนึ่ง เราที่อยู่อยู่ที่อเมริกานะผู้หญิงคนหนึ่งอายุแปดสิบกว่าโดยประมาณนะ เหมือนกับยายคนเมื่อวานนี่แหละ แกก็เดินมาคนเดียวนะเราก็นั่งอยู่คนเดียวเหมือนกัน อยู่สถานที่ กว้างใหญ่ไพศาลมากแล้วก็นั่งเล่นอยู่ใต้ร่มไม้คนเดียว แกก็เดินมา นี่คุณเป็นอะไร โน่ฉันเป็นบุดดิสต์ ฉันเป็นชาวพุทธฉันเป็นมังเป็นนักบวช แล้วก็ถามทันทีเลยคุณเชื่อพระเจ้าไหม เราก็ตอบทันทีเหมือนกันเชื่อดิ <laughs> เราเชื่อพระเจ้าแกดีใจด้วย เออ <laughs> เราเชื่อพระเจ้าและพระเจ้าของคุณน่ะคือใครอ่ะอยู่ที่ไหนล่ะ เขาบอกคือธรรมชาติ อยู่โน่น บนสวงสวรรค์นั่นน่ะ พระเจ้าของฉันคือกฎธรรมชาติ <laughs> ก็เข้ากันได้ล่ะทำนองนั้นนะ ถ้าเราปฏิเสธทันทีเราเป็นศัตรูทันทีนะ มี ทำนองนั้นแหละ พระหนุ่มไป คุยกับผู้หญิงสามสี่คน ก็รุ่นเดียวกันประมาณนะเขาเชื่อพระเจ้าไหมไม่เชื่อศาสนาพุทธไม่มีพระเจ้าไม่เชื่อ เอาใหญ่เลยทะเลาะกันเลย เราก็ไปแยกออกเราชอบแยกคนอื่นทะเลาะกันเราชอบไปแยกเขากรรมการกรรมการ ก็ต้องขออภัยเขาก็รีบดึงเพื่อนๆออกมาเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันหนักกว่านั้นอีก เออ <laughs> ความไม่เชื่อเนี่ยความเชื่อผิดนั่นแหละมันทำให้คนทะเลาะกัน <laughs> ถ้าเชื่อถูกก็ถูกเนี่ยมีพราหมณ์คนหนึ่งไปถามพระพุทธเจ้า ท่านสมณโคดม ท่านรู้จักพราหมณ์ไหม รู้จักทางไปหาพระพรหมไหม พระพรหมนะไม่ใช่พราหมณ์พระพรหมรู้ดิ รู้จักทางด้วย รู้พระพรหมด้วย แล้วพระพรหมอยู่ที่ไหนล่ะ พวกนั้นพระพรหมอยู่ สีหน้าพระพรหมสีหน้า มันบนฟ้าบนสวรรค์ <laughs> มันพรหมโลกใช่ไหม พระเจ้าบอกโอ้พระพรหมของเรานี่คือพ่อแม่เป็นพรหมของลูก เอามานี่เลยนี่คือปรมัตถ์นี่คือความจริง อาตมาก็ตอบ ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปนะเขาก็ดีใจเป็นมิตรทันที ไม่เป็นศัตรูนะ <laughs> เป็นเรื่องเล่า <laughs> ไม่ใช่เรื่องจริงอาจจะเรื่องจริงนั่นแหละแต่เป็นเหมือนเรื่องเล่า เราก็งงตัวเองเหมือนกันนะเออไปนั่งอยู่ได้ยังไงแล้วผู้หญิงคนนั้นมาเดินมาได้ยังไงมาจากไหนพี่น้องเขาเป็นใครไม่รู้ มันก็เรื่องเล่า <laughs> ก็แปลกดี ความเชื่อนี่สำคัญนะ พระเยซูวันหนึ่งพระเยซูอยู่ที่เรือเขาหาปลาพระเยซูก็นอนอยู่ฝนตกหนักด้วยพระเยซูนั่งนอนเฉยเลย ไอ้ไอ้ไอ้ผู้หนุ่มไอ้หนุ่มคนหนึ่งว่าจะมาหาเที่ยวที่เรือพระเยซูนั่งอยู่นั่นน่ะ ถ้าเธอแน่จริงถ้าเธอเชื่อพระเจ้าจริงเดินเดินไต่น้ำมาหาฉันที่ เขาบอกให้เดินไต่น้ำมาหาฉันเลย มันก็เดินมามันก็จมไอ้คนนั้นไม่เชื่อ แต่ถ้าเชื่อมันก็เดินมา มันกิ้งก่า ไต่น้ำนั่นน่ะมันก็วิ่งหา เจ้าของเลยเห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกันพระเยซูบอกว่าถ้าเธอเชื่อในพระเจ้าจริง เชื่อในกอดจริงเธอจึงเดินไต่ผิวน้ำมาหาฉันเดี๋ยวนี้ ไอ้ก็ก็เดินมามันก็จม มันไม่เชื่อมันก็จมได้ทำนองนั้นนะ วันหนึ่ง เพื่อนของอาตมาเนี่ยนะห้าหกขวบ เขามีพระกิ่งอยู่องค์หนึ่ง ไม่ใหญ่หรอกเล็กๆเขาก็ใส่ใส่ใส่มือเขาเนี่ยนะเขาเรียกว่าเสี่ยงพระพระเสี่ยงทรงทรงพระ เข้าทรงพระทำอย่างเงี้ย เมื่อมันขึ้นแล้วมันจะไปไหนก็ได้นะพูดภาษาแขกภาษาขอมได้หมดเลยจะเที่ยวนรกสวรรค์ที่ไหนก็ไปได้หมดเลย ขอให้มีผู้ถามแล้วถามอะไรตอบได้หมดเลย อายุห้าหกขวบนะ อาตมาก็เลยบอกให้เพื่อนเฮ้ยมึงทำให้กูหน่อยที่กูจะลองกูจะลอง มันก็เอาผ้ามาใส่มือเราแล้วก็นั่งขัดสมาธินะ นั่งขัดสมาธิแล้วทำมันก็เป่านะเป่าคาถาด้วย เลเสคาถาเนาะคาถาหลวงพ่อสมเด็จโตนะ นามาพาธานะโมพุทธายะนะ มันได้มาจากไหนไม่รู้ มันก็เป่าให้เรา เราในเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ มันก็จะขึ้นอยู่นะมันจะทรงอยู่นะ มันจะเริ่มเคลื่อนไหวข้างในนะ เราก็อืมไม่เอาดีกว่า ถ้ามันขึ้นแล้วมันถ้าไม่เอาลงมาถ้ามันมันไม่เรียกเราลงมาเราจะเป็นบ้าไปเลยเราคิดเอาเองนะ เราก็อืมไม่ขึ้น มันก็มันก็หยุดเป่ามันรู้เนี่ย มันพอแล้วมันก็เราสีไฟ มันจะเกิดไฟเกิดควันมันก็รู้มันก็หยุด อ่า ทำไมมึงไม่ขึ้นมึงเกิดวันแข็งเขาบอกนะ มันพูดนะเด็กคนนั้นพูดมึงเกิดวันแข็ง ดูมันรู้ทั้งนั้น ที่จริงมันจะขึ้นอยู่แล้วนะ เราไม่อยากให้มันขึ้นแล้วก็หยุดสิ เกือบแล้ว ถ้าเชื่อมันทั้งหมดอ่ะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ขึ้นไปแล้วบัดนะ ไอ้ความเชื่อสำคัญนะ มันก็พวกชาว ใต้ก็ลุยไฟนะ พวกนั้นก็เชื่อจริงๆนะ เมื่อเชื่อจริงมันความรู้สึกมันจะ มันจะพอดีก็มัน ถึงร้อนมันก็ร้อนไม่มากเต็มร้อย ห้าสิบห้าสิบนะมันได้เดินไปสบายเลย เพราะมันเชื่อ ความเชื่อปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ เออเราอยู่ในป่าเราก็เชื่อว่า อะไรนะ ว่าพวกผีพวกช้างพวกเสือมาจะกินเราเนี่ยเราเชื่อมันว่ามันจะกินเราอย่างนี้ เราเชื่อแล้ว แต่ถ้าไม่กล้าหาญก็อาจจะถูกมันกินจริงๆ แต่ถ้าไม่เชื่อล่ะ โอ้ไม่เชื่อหรอกมันไม่กินกูกินกูไม่ได้หรอก เสือนี่ มันจะเป็นมิตรกูเป็นเพื่อนกูเนี่ย มันเชื่อนะเชื่อว่ามันเป็นเพื่อนเรา หลวงพ่อ หลวงปู่เจ้าคุณวิริยังเนี่ย หลวงปู่มั่นไปนั่งสมาธิอยู่ที่เสือเสือมาเสือไปอ่ะ ไปนั่งนั่นน่ะวิริยังคุณน่ะไปนั่งนั่นนะ เสือผ่านมาแถวนั้นมากินวัวกินกวางอยู่แถวนั้นน่ะมันไปปรากฏอยู่แถวนั้นน่ะ แค่นั้นแหละตัวสั่นแล้ว วิริยังตัวสั่นเหงื่อแตกยางตายแล้ว กลัวเสือจะมากิน แกก็กล้าหาญขึ้นมาไอ้คำสั่งของครูบาอาจารย์ก็ต้องทำได้ที่ กินก็กินที่เสือมันจะกินนะเอา ในที่สุดเสือไม่กินเลย ปรากฏแล้วเสือก็เดินรอบอยู่แถวนั้นแหละแต่ไม่กินมันก็ไม่รู้นะว่าอยากอะไรอยู่ข้างใน รอดแล้วเว้ยเห็นไหม ไอ้ความเชื่อสำคัญนะ ปฏิบัติธรรมเนี่ยสำคัญ ต้องรู้ เราต้องรู้ความจริงต้องรู้ ทุกคนรู้ได้ ก็รู้ได้จริงๆใช่ไหมล่ะ เห็นความจริง เมื่อเห็นความจริงมันก็เปิดโลกเปิดสัจธรรม เอาล่ะพูดมากก็มากความนะ หาที่ลงดีกว่านะ ที่จะลงนี่ก็หมายถึงว่าอาตมาไปอเมริกาหลายเที่ยวนั่งเครื่องบินไปหลายพันไมล์หลายพันกิโลแล้ว ในบนเครื่องบิน ในอเมริกาก็นั่งบ่อยเหมือนกันนะ จะไปแทบทุกรัฐอ่ะ ห้าสิบรัฐจะไปทุกรัฐ ไปละสามสิบกว่ารัฐแล้ว มาเมืองไทยก็หลายรอบ แต่เราสังเกตข้อหนึ่ง ที่เราจะขึ้นเครื่องบินแต่ละคนมันมีโทรศัพท์แทบทุกคน มีคอมพิวเตอร์มือถือกันแทบทุกคน คอมพิวเตอร์น้อย อยากจะเล่นอยากจะลุยอยากจะ ดูรายการของเรา แต่เผอิญว่าเครื่องบินทุกเครื่องเลยเขาจะต้องปิดให้ทุกคนต้องปิดโทรศัพท์ ปิดคอมพิวเตอร์ตัวเอง ทำไมต้องปิดเพราะเขากลัวสัญญาณจะขึ้นจากข้างบนไปสนใจไปสับสนกับพวกนักบินเขาน่ะเขาติดต่อตลอดเวลานะพวกนั้นติดต่อกับสนามบินแต่ละที่แต่ละประเทศจะผ่านไปไหนไปไหนเขารู้หมด ติดต่อตลอด เมื่อติดต่อตลอดแล้วก็ถ้าพวกเราเล่นเครื่องคอมพิวเตอร์เล่นโทรศัพท์กันอยู่มันจะไป สวนกับที่พวกเขากำลังติดต่อกันอยู่เสียงนี้จะเข้าไปผ่านเขา เหมือนกับวอตำรวจนะ แต่สมมติเรามีวอตำรวจอยู่สี่ห้าตัวอยู่วัดเนี่ยแล้วก็โทรกันเนี่ยเหรอเหรอเหรอ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งพูด ศูนย์สองกำลังพูด รับทราบรับทราบเลยไอ้พวกตำรวจอยู่ข้างนอกเฮ้ยอะไรวะเสียงใครวะ มันเข้ามาในวิทยุกู มันจะสับสนของเขาอ่ะเขาก็ตามมาดิอ้าวหลวงพ่อห้ามใช้วิทยุมือถือนะ ในวัดอ่ะพวกผมสับสนแล้ว ตามผู้ร้ายไม่ทันแล้วหลวงพ่อแต่ตอนรองกันนะมันไปสวนกับเสียงเขาเพราะฉะนั้นพวกโทรศัพท์พวก ข้างบนน่ะในเครื่องเครื่องในในเครื่องบินน่ะ ทุกคนต้องปิดให้หมดเลยแล้วเขาก็ติดต่อกันตลอดเวลา มันมีอยู่สี่คนนะเราไปเห็นในไปไปอินเดียมั้งตอนนั้น ไปห้องน้ำ หลวงพ่อหลวงพ่อเข้าห้องน้ำข้างบนข้างข้างหน้าก็ได้นะพ่อ ติดคนขับนั่นน่ะห้องน้ำอยู่ข้างนั้น เราก็โชคดีไปเห็นมัน สี่คนข้างหลังสองข้างหน้าสอง นะไอ้ไอ้สองคนข้างหลังนี่เขาเขาคอน ก็เลยติดต่อกับข้างล่างตลอดเวลา วันหนึ่ง ที่เนปาล ไม่ใช่เนปาลภูฏาน ที่ภูฏานในเครื่องบินการบินไทยแล้วนี่นะไปพอดีก็ฝนตก หมอกมาก สนามบินก็ไม่ชัดเจนเขาเรียกว่ากลับไปก่อน อ้อมไปอีกรอบก่อนค่อยมาลง ไอ้ภูฏานเราเห็นแล้วมันเสียวๆนะมันภูเขามัน กระชั้นชิดมีเหวมีอะไรมี landing มันยิดเดียวนิดเดียวเอง จะลง เข้าทางเดียวด้วย เขาก็อ้อมไป พวกนักบินก็บอกว่าเราจะต้องไปเนปาลไปเนปาลแล้วค่อยกลับมาใหม่ ว่าจะไปเนปาลนั่นแหละชนกับภูเขาหิมาลัยเลย ตายกันหมดเลย สับสน แล้ววันนี้เมื่อเขาปิดแล้วมันก็เลยทุกคนก็ยอมรับใช่ไหม ยอมรับว่าปิดก็ปิดเอาไม่สูบบุหรี่เหรอเอาไม่สูบก็ไม่สูบดิ ตายก็ตายกันใช่ไหม ไม่สูบบุหรี่ไม่ใช้โทรศัพท์ไม่ใช้ คอมพิวเตอร์ ปิดหมดเลย ทุกคนก็นั่งเหงานั่งเงียบไปเลย วันนั้นก็นั่งจากเมืองไทยเนี่ย non-stop คือไม่หยุดที่ไหนเลย สิบเจ็ดชั่วโมง ไปถึงนิวยอร์ก ทุกคนก็นั่งตัวแข็งอย่างนี้น่ะไม่ไปไหนแล้วไม่ต้องเติมน้ำมันแล้ว เครื่องบินใหญ่ไปกันเดี๋ยวเดี๋ยว การบินไทย หลังโควิดหลังโควิดแล้วก็ปิดกันหมดเลย ถอดสายการมงการบินเจ๊งไปเลย นี่ในนี้หมายถึงว่าเราเราปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้อง ไม่ต้องเกี่ยวกับโทรศัพท์มากนะ มาทำวัดสวดมนต์ก็ไปโทรศัพท์ สมัยก่อนแม่ใหญ่มาทำวัดสวดมนต์เนี่ยเพื่อกายเยนะวาจายวเจตสวานแม่ใหญ่ก็โทรรับโทรศัพท์ หลานโทรมาจากบ้านแม่ใหญ่แม่ใหญ่ไม่จะกลับบ้านกูทำวัดอยู่กูทำวัดอยู่ กำลังกายเยอยู่เนี่ย หลานโทรศัพท์ แม่ใหญ่ ตอนนั้นมันโทรศัพท์มัน มันมันใช้กันทุกคนนะเติมบัตรนะ เติมบัตรมันง่ายนะไปกับป่าไปเขาไปไร่ไปนาถือไปได้อะ เติมบัตรใช้ได้ตลอดใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไอ้เติมบัตรก็จะสูญพันธุ์แล้ว ไม่อยากนิยมแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่อง นี่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าไม่เคารพกติกามันก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ถ้าเคารพเราก็มีความสุขภูมิใจว่าเราได้ช่วยเขาการบินเขาก็ขับได้สบาย ไม่ตก สมควรเก็บเวลาเนาะ ปฏิบัติไปสักหน่อยนะ อะไรก็ลืมหมดเวลาแล้วก็ไม่รู้นะแต่เจ้าวาดท่าน
เออ
<laughs>